ประสบการณ์ที่มีครั้งไหนที่เรามีความรักแล้วเราโดนเทแล้วเราเจ็บจนเราแบบจำจังเลยเนี่ย
หนูว่าครั้งที่สองเพราะครั้งแรกเลิกกันด้วยดี
ครั้งแรกเลิกกันด้วยดีเพราะ
คือเหมือนตอนครั้งแรกเนี่ยหนูยี่สิบเอ็ดเขาอยู่ประมาณสามสิบนิดๆละเขาโตกว่าแล้วหนูแบบเป็นคนถามตลอดทำอะไรอยู่ไหนนู่นนี่นี่จนหนูแบบอ่ะลองไม่ถามสิพอลองไม่ถามปุ๊บก็เลิกกันไปเลย
ฮะ
เขาก็ไม่ถามหนูก็ไม่ถามมันไม่มีใครเริ่มประเด็นก่อนว่าทำอะไรอยู่ไหนอะไรเงี้ยพอ
เดี๋ยวนะแค่ไม่ถามก็คือเลิกได้เลย
ใช่เพราะปกติเราเป็นคนชวนคุยตลอดเป็นคนถามว่าอยู่ไหนทำอะไรนัดมาเป็นคนตั้งแผนเป็นคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ถ้าเราเป็นแฟนกันรักกันจริงอ่ะการที่เราไม่ถามเขาก็ต้องสงสัยแล้วก็ต้องถามกลับแต่มันหายไปเลยอ่ะ
อืม เขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยแหละมั้งไม่หนูก็ไม่รู้ตอนนั้นหนูคิดว่าอ๋อผู้ใหญ่เขาคงเลิกกันแบบนี้แหละ
ก็แค่ไม่ถามพอไม่เปิดก็แยกย้ายเงี้ยหรอ
ใช่เพราะ เออเพราะความรักครั้งแรกของเราด้วยไงเราคิดว่าเออผู้ใหญ่เขาคงทำกันแบบนี้แหละมั้ง
ไม่หรอกแต่อันเนี้ยเขาเขาเตรียมจะเลิกอยู่แล้ว
ครั้งนี้ ใช่อาจจะด้วย
เราได้เจอกันบ่อยไหมล่ะคนเนี้ย
บ่อย
เอาบ่อยอ่ะ
อืม
แล้วเขาไม่แปลกหรอว่าเออคนคนนึงหายไปไม่ถามอะไรอ่ะ
หนูก็ไม่รู้ว่าช่วงที่บ่อยคือเขาก็หนูจะนั่ง บี ที เอส ไปลงเอกมัยเขามารับไปบ้านเขาก็จะไปอย่างเงี้ยไปกิจกรรมเงี้ยกินข้าวทำอาหารกินข้าวดูหนังดูหนังกินข้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าพ่อแม่เขาพ่อเขาจะไม่รู้คบกันแบบกึ่งแอบนิดนึงแต่ไปบ้านเขานะซึ่งบ้านเขาก็จะเป็นแบบตึกสูงขึ้นไปเงี้ยแม่แบบชั้นหนึ่งจะเป็นแบบแค่เดินเฉยๆชั้นสองจะแบบว่ามีระเบียงแล้วมันก็ออกไปจอยกับคนอื่นได้อะ
อืม อืม อืม
เราต้องอยู่ชั้นสามซึ่งพ่อเขาจะกลับมากินข้าวแบบตอนเที่ยงอะไรเงี้ยเราห้ามทำว่ามีตัวตน
อ่าแต่แม่รู้
เข้าห้องน้ำห้ามกดส้วมอะไรอย่างนี้เลย
แม่แม่รู้
แม่หนูไม่รู้แต่ตอนนั้นมีแค่พ่อของเขาที่อยู่บ้าน
ก็แอบแอบจอยจอย
ใช่ ต้องแอบแบบคือแอบเลยอะเหมือนเป็นวิญญาณอะ
อันนี้คือแปดเก้าเดือน
ใช่
แล้วอยู่ดีแค่เราไม่ตไม่ถามเขาเขาหายไปเลย
อืม หายไปเลย
โอ้อันนี้ก็แปลก
อืมอาจจะเป็นผู้ใหญ่ด้วยแหละ
แปลก ไม่เกี่ยวอ่ะละครั้งที่สอง
ครั้งที่สองคือคือเป็น feel เลิกกันเพราะหนูไม่เข้าใจเพราะหนูเยอะด้วยหนึ่งเขาเป็นแฟนคนที่สองของหนูแต่หนูโตแล้วนะ
อืม
เยอะด้วยหนึ่งแล้วเขาก็ไปมีอะไรคนอื่นด้วยใช
อืม่แล้วเราจับได้
ใช่คือเคยก่อนนี้ก็เคยจับได้มาแล้วแต่ให้อภัยไปสองครั้งอะไรเงี้ย
มีอะไรกับคนอื่นคือเป็น feel ไหนอะ
เป็นก็แบบนัดเยี่ยมมาเก๋
กับใครผู้หญิง
อืม
อ่าแต่มีเราเป็นแฟน
ใช่อาจจะเป็นเพราะว่าคือเขาเยี่ยกับเราไม่ได้ด้วยอ่ะเพราะมันแบบมันยากอ่ะมันไม่สำเร็จอ่ะ
อ่ะ
ก็เลยแบบว่า
แยกย้ายดีกว่า
ใช่ก็เลยไปเขาเลยไปกับคนอื่นแล้วเลยแบบจับได้ก็เลยแบบอ่าโอเคเลิกก็เลิก
เสียใจมะ
เสียใจมาก
ทำไมอะ
คือที่เราเคยดูบทละครคนเลิกกันเขาทำอะไรมาทั้งหมดอ่ะเราเอามาทำหมดเลย
อย่างเช่น
อาบน้ำฝักบัวเอาฝักบัวใส่นะ
ร้องไห้
เอา
อ่ะแล้วยังไงอีก
อืมแล้วก็ คือ เดินร้องไห้แล้วให้เขาตาม
ฮะ
อันนี้คือเลิกกันวันแรกเลยเดินร้องไห้แล้วเขาตาม
แล้วเรา
เราบอกเราจะเดินกลับจากศาลายามาปิ่นเกล้า เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะนั่งรถไปส่งไปด้วยกัน
อืม
ไม่ไปถ้าเธอไปเราคงไปไม่ได้เดี๋ยวเราเดินกลับเอง
เออ
แล้วเราพอระหว่างเดินก็หัน ตามมาเป้า
เออ
ก็แอบดูนิดนึงแม่
เออ
feel นั้นแล้วก็ไปยืนรอสะพานลอยเรารู้ว่าเขาขึ้นรถเมล์ตรงไหนไปโรงเรียน ไปยืนถ่ายรูปส่งไป คงได้แต่ยืนมองคนเดียว
หนัก
เป็น feel นั้นผู้ชายก็พิมพ์กลับมาว่าเธอกลับไปเถอะ ผู้ชายก็มองขึ้นมาเอาอยู่สะพานนี้เหรอเธอกลับบ้านไปเถอะ กลับก็ได้
สุดยอดทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างคือกลัวไม่คุ้มเดี๋ยวเขาหาว่าเลิกแล้วมีครบหรอเราทำครบหมดละ
เออ
ได้
แล้วก็เลิก
เลิกเลย
แล้วแล้วพอพวกนี้เรียนรู้ทำให้เราเรียนรู้อะไรว่าเลิกก็คือเลิกไม่ต้องไปทำอะไรแบบนั้นหรอกใช่ไหม
คือใช่คือตอนที่เลิกกันเนี่ยปีสองปีแรกหนูก็แบบคิดว่ายังไงผู้แฟนคนที่สองก็เป็นคนผิดไม่ใช่หนูที่เขาไปมีคนอื่นแต่พอมันมาเรื่อยๆหนูเขาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เขาผิดคนเดียวมันก็ผิดด้วยเราด้วยพอเราไม่ชอบเจ็บเขาก็มีอะไรไม่มีอะไรกับเราสุดท้ายแล้วเขาจะไปทางไหนล่ะ
อ่ะ อืม ก็ใช่
ใช่ก็เลยมาเข้าใจเองว่าในส่วนที่ผิดเนี่ยมันหนูก็เป็นส่วนผิดด้วยนึกออกไหมใช่
ก็ใช่ไหม เออ
แต่เพิ่งมาเข้าใจสี่ปีที่เลิกเขาไปแล้ว
เออ
ก่อนอันนี้แค้นแค้นฟัง เลวเลวเลว ทุกวันนี้อ๋อเข้าใจ
<laughs>